ครับ เราพากันมาชมสวนนะครับ ที่นี่คือสวนของคุณกมลทิพย์ชื่อสวนก็คือสวนกมลทิพย์ด้วยนะครับ สวนนี้นะครับเป็นสวนที่ อาจจะแตกต่างจากสวนที่อื่น โดยการใช้ลักษณะเป็นออร์แกนิก ใช้สารดูแลนะครับ ดูแลพืชที่นี่ด้วยออร์แกนิก ซึ่งเป็นสารเสริมประสิทธิภาพที่ได้รับการวิจัยมาแล้วนะครับ เป็นชื่อสาร RD2551 นะครับ ผู้วิจัยและผลิต คิดค้น ผู้ควบคุมการผลิตทั้งหมดก็คือท่าน DrGon Sukkasem อันนี้เราจะพาท่านมาเยี่ยมชมนะครับนอร์เซอรี่ทุเรียนที่นี่นะครับ ซึ่ง ตั้งแต่เริ่ม ติดตานะครับ ก็จะมี2ชุดนะครับ ชุดที่เห็น ต้นเล็กๆหน่อยเนี่ยอายุเขาประมาณ6เดือนนะครับ ชุดที่เห็นต้นใหญ่กว่าใบสีเข้มๆทางนู้นที่ใหญ่กว่า อันประมาณ10เดือนนะครับ ทั้งหมดนี้ดูแลด้วย RD2551 เพียงอย่างเดียว นะครับ ไม่ใส่ ปุ๋ยอย่างอื่นนะครับ มีแต่ RD251 อย่างเดียว ไม่มียาฆ่าแมลง ไม่มีฮอร์โมนนะครับ จะสังเกตได้ว่า ใบมีการถูกทำลายเป็นธรรมชาติ แต่ ก็มีการสู้กับ แมลงที่มากัดทำลายได้นะครับ จะสังเกตว่ามีใบเกิดขึ้นมาหนี นะครับหนีการถูกทำลายนะครับ สร้างใบขึ้นมาทดแทน อย่าง รวดเร็วนะครับทำให้เขามีชีวิตอยู่ได้ RD2551 นะครับสามารถฟื้นชีวิต จากสภาพที่เขาถูกทำลาย ถ้าเกิดก่อนนั้นนี้ใครได้ติดตาม จะถูกทำลายเยอะมากนะครับ และแล้วเขาก็จะมีภูมิต้านทานขึ้นมาในการที่จะ รู้จักเอาตัวรอดนะครับ จากการถูกแมลงทำลายเขาจะสร้าง ใบขึ้นมา ทำให้เซลล์เขาเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะครับ ที่เราพามาเยี่ยมชมตรงนี้เนี่ยเพื่อที่จะ เรากำลังจะพูดถึงว่าเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปดูสวน ที่ทำเป็นการ ทดสอบให้เห็นว่า RD2551 เนี่ย นอกจากจะดูแลในนอร์เซอรี่แล้วเนี่ยเราเอาลงที่พื้นที่การปลูกจริง แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ท้าทายนะครับ ในการเริ่มปลูกครั้งแรกเนี่ย เราปลูกในช่วงที่มีความร้อนจัดนะครับ ช่วงเมษา มีความแล้งจัด และก็อยู่บนพื้นดินเหนียวด้วยนะครับ ช่วงปลูกนะครับ ถ้าใครได้ติดตามจะเห็นว่ามีดินปลูกอยู่นะครับ อยู่บ้างนะครับ มีดินปลูกอยู่บ้าง นอกนั้นก็จะเป็นดินเหนียวนะครับ แต่วันนี้เราจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าเรามีการทำทดสอบขึ้นอีกหนึ่งชุดนะครับ โดยใช้วัสดุปลูกคือเป็นดินเนี่ยก็จะมีแกลบนะครับ มี ดินปุ๋ยไส้เดือนนะครับ แล้วก็จะมีลูกรังด้วย เดี๋ยวยังไงติดตามไปชมที่ สถานที่จริงนะครับ แปลงนาตรงนู้นนะครับ ไปพบกันครับ ตามกันมานะครับ ครับตอนนี้เรามายืนอยู่บริเวณ หน้าทางเข้านะครับสวนกมลทิพย์นะครับ และที่นี่ก็เป็น เขาเรียกว่าศูนย์การเรียนรู้ในการทำเกษตรยุคใหม่ด้วยนะครับ โดยการใช้สารซึ่งปลอดภัยนะครับ RD2551 นะครับผมเมื่อสักครู่นี้เราได้ไป พาท่านผู้ชมไปชมในนอสเซอรี่แล้ว เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปชม การที่ต้นเขาได้ไปอยู่ในสถานที่จริงได้ท้าแดดท้าลมนะครับท้าฝนในช่วงฤดูนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะให้เราไปดูใกล้ๆกันนะครับระหว่างชุดที่เคยปลูก ในฤดูร้อนแล้วก็โดนแมลงกัดกินนะครับ อย่างที่ผมเกริ่นไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับก่อนหน้าที่เราจะมาตรงนี้ว่าเราไม่ใช้สารฆ่าแมลงไม่ใช้สารจับใบไม่ใช้ เคมีใดๆทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมีก็ไม่ใช้นะครับใช้ RD2551 ดูแลอย่างเดียว นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับผม